สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 13 มกราคมปี 2025 นะคะ มาเจอกันวันแล้วก็คูเปอร์โผล่มาอีกแล้ว สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันวันกับคูเปอร์นะคะ ก็เป็นยังไงบ้างทุกคน แคลิฟอร์เนียก็ยัง ไฟไหม้อยู่นะทุกคนเป็นกำลังใจให้คนไทยที่อยู่แคลิฟอร์เนียนะคะ ถ้าเกิด มีบ้านใกล้ๆแถวนั้นนะคะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย บ้านวันก็หนาวเนาะทุกคนก็ใกล้จะถึงวันอะไรอะทุกคนวัน สาบานตนของ ว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ Trump นะคะในวันที่ 20 มกราคม นะคะก็ใกล้จะถึงแล้ว ทีนี้เราจะมาอัปเดตในเรื่องแผนประกันสังคมของประธานาธิบดีโดนัลด์ Trump นิดนึงนะคะว่าเขาวิเคราะห์ยังไง เพิ่งจะออกมาวันนี้นะทุกคนวันที่ 13 มกรา ก็ <coughs> เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ ก็อัปเดต เรื่องประกันสังคม <laughs> อีกแล้วนะคะ แผนประกันสังคมของโดนัลด์ Trump นะหรือว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ Trump เนี่ยเขาบอกว่าอาจส่งผลให้มีการตัดสวัสดิการครั้งใหญ่ขึ้นนะคะ เขาบอกว่าให้เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ผู้เกษียณอายุนี่ควรจะรู้ก่อนวันที่ 20 มกราคมนะคะ เขาบอกว่า ในช่วงสัปดาห์วันที่หลังจากวันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะ ปีที่แล้วเนาะที่เราเลือกตั้งไปเนี่ย หลังจากการทราบการเลือกตั้งเนาะดัชนี S&P 500 พุ่งขึ้นประมาณ 3.7% นะคะแม้ว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจจากคำมั่นสัญญาในการหาเสียงของ Trump ทั้งหมดนะคะจะปะปนกันแต่ตลาดหุ้นดูเหมือนว่าจะ เชื่อว่า Trump นะคะจะทำตามคำมั่นสัญญาที่ส่งเสริมธุรกิจอย่างเช่นการลดหย่อนภาษีนิติบุคคล ในขณะที่ ก็มีแบบไม่ทำตามสัญญาที่อาจสร้างความเสียหายก็ยังมี ในเรื่องของการขึ้นภาษีการค้าอะไรประมาณนี้นะคะการดำเนินการดังกล่าวนะคะก็จะมีผลในวงกว้างต่อชีวิตของ คนอเมริกันทุกคนนะคะแต่สำหรับชาวอเมริกันหลายล้านคนที่เกษียณอายุแล้วหรือกำลังจะเกษียณอายุในเร็วๆนี้แผนประกันสังคมของโดนัลด์ Trump เนี่ยอาจส่งผลกระทบที่ใหญ่กว่านี้ โครงการดังกล่าวกำลังอยู่ในเส้นทางสู่ความเขาเรียกอะไรเดือดร้อนทางการเงินแต่การวิเคราะห์ล่าสุดของคณะกรรมการเพื่องบประมาณของรัฐบาลกลางที่มีความรับผิดชอบในเรื่องนี้นะคะที่เขาเรียกย่อว่า CRFB นะคะตัว C ก็คือ Committee for a Responsible Federal Budget นะคะก็มีการพบว่าข้อเสนอหลายประการที่ประธานาธิบดีคนใหม่เสนอในช่วงหาเสียงนะคะอาจทำให้ปัญหาเลวร้ายลงได้นะคะทุกคนอย่างไรก็ตามก่อนอื่นเขาบอกว่าให้มาดูสถานะของโครงการกันหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งจริงๆวันก็พูดไป หลายๆวิดีโอนะคะเกี่ยวกับการขาดแคลนเงินประกันสังคมในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะคะ10 ปีข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าประกันสังคมยังกำลังอยู่ในเส้นทางสู่ การขาดแคลนหรือการล้มละลายนะคะระบบประกันสังคมได้รับการออกแบบมาให้เป็นระบบจ่ายตามการใช้งานนะคะภาษีเงินเดือนที่ชาวอเมริกันเนี่ย ทำงานจ่ายเข้าในโครงการก็จะทำให้กับผู้เกษียณอายุที่เข้าร่วมโครงการโดยตรงนะคะ เป็นการ <coughs> ส่งเข้า โครงการเนี่ยเป็นเวลาหลายปีที่ภาษีถูกจ่ายเข้าระบบมากกว่าที่จะจ่ายออกไปนะคะทำให้มีเงินเหลือใช้แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนแปลง หลายๆอย่างในด้านของประชากรศาสตร์นะคะโดยเฉพาะอัตราการเกิดที่ลดลงแล้วก็การเกษียณอายุของคนรุ่น Baby Boomer นะคะทำให้ระบบประกันสังคมเนี่ยขาดดุล เงินที่จ่ายออกไปนะคะมีมากกว่าที่เก็บได้จากภาษีเงินเดือนแล้วก็แหล่งอื่นๆในแต่ละปีนะคะ ในขณะนี้นะคะเรื่องนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อสวัสดิการ โปรแกรมสามารถดึงเงินส่วนเกินที่สะสมไว้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเอามาใช้เพื่อลดช่องว่างดังกล่าวนะคะแต่อย่างไรก็ตามหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงภายในปี 2035 นะทุกคน สิ่งนี้ จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปนะคะเมื่อถึงจุดนั้น เงินสำรองก็จะถูก เอาออกมาใช้ และก็โปรแกรมจะจ่ายได้เฉพาะส่วนที่นำมาเท่านั้นนะคะซึ่งตามข้อมูลของสำนักงานงบประมาณรัฐสภานะคะ CBO เนี่ย อาจหมายถึงการลดสวัสดิการของผู้เกษียณอายุเนี่ยลงประมาณ 23% โดยรวมนะคะหากไม่มีการดำเนินการใดๆอันนี้ก็เราก็อัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ แผนการประกันสังคมของโดนัลด์ Trump เนี่ย อาจทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเร็วขึ้นนะคะ แม้ว่าโดนัลด์ Trump นะคะจะให้คำมั่น ว่าจะไม่แตะต้องระบบประกันสังคมแล้วก็ผู้รับประโยชน์ จะรับสิ่งที่พวกเขาควรได้รับแต่หลายนโยบายที่เขาเสนอก็จะส่งผลกระทบต่อ กำไรของโครงการนะคะอันนี้ตามการวิเคราะห์ของ CRFB นะคะข้อเสนอบางประการจะลดจำนวนรายได้ที่ไหลเข้าสู่โครงการอย่างเช่นการยกเลิกภาษีสำหรับสวัสดิการประกันสังคมนะคะแล้วก็ในเรื่องทิปอีกนะคะทุกคนแล้วก็ค่าล่วงเวลาหรือโครงการช่วยเหลือผู้ถูกในประเทศรายใหญ่ข้อเสนออื่นๆเนี่ยจะเพิ่มสวัสดิการที่จ่ายออกไปโดยไม่เพิ่มอำนาจซื้อของผู้เกษียณอายุอย่างเช่นการกำหนดอัตราภาษีเงินเฟ้อที่จะนำไปสู่การปรับค่าครองชีพของโคล่านะคะที่เพิ่มขึ้น เมื่อพิจารณาโดยรวมแล้วนะคะ CRFB คาดว่านโยบายเหล่านี้จะทำให้ระยะเวลาการล้มละลายของสำนักงานประกันสังคมเนี่ยเร่งตัวขึ้น 3 ปีนะคะ ซึ่งหมายความว่าสวัสดิการจะถูกตัด ลดเร็วที่สุดในปี 2032 ซึ่งก็ เหลืออีก ไม่ถึง 10 ปีนะทุกคนประมาณ 7 ปีจากนี้นะคะ ภายในปี 2035 เนี่ย การขาดดุลจะเพิ่มขึ้นเป็น 33% เมื่อเทียบกับประมาณการปัจจุบัน ที่ 23% ในสถานการณ์เลวร้ายที่สุดของ CRFB สวัสดิการที่ถูกตัดลงในปี 2035 จะสูงถึง 36% ซึ่งหมายความว่าผู้รับผลประโยชน์จะได้รับเพียง 63% ของสิ่งที่พวกเขาจะได้รับหากโครงการยังคงมีเสถียรภาพนะคะทุกคน เมื่อพิจารณาโดยรวมแล้วนะคะที่เขาประเมินการเนี่ยคาดว่าข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยจะส่งผลให้เกิดการขาดดุลในช่วง 10 ปีระหว่าง 1.3 ล้านล้านถึง 2.8 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะคะเยอะมากนะทุกคน ชาวอเมริกันที่เกษียณอายุแล้วกว่า 70 ล้านคนได้รับสวัสดิการในปีที่แล้วสำหรับหลายๆคนนะคะสวัสดิการนี้ถือเป็นหลักประกันที่สำคัญสำหรับเงินออมส่วนตัวนะคะสำหรับคนอื่นๆเนี่ยสวัสดิการนี้แทบจะเป็นสิ่งเดียวที่พวกเขามีสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยที่สุดนะคะ 40% เงินประกันสังคมคิดเป็น 80% ของรายได้หลังสวัสดิการ คือหลังเกษียณอายุนะคะชาวอเมริกันเหล่านี้จะได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการลดสวัสดิการอย่างรวดเร็วแล้วก็เพิ่มขึ้นนะคะ อ๋อ thank you baby you stay with mommy ฮะ ขณะนี้นะคะตัวเลขเหล่านี้นะคะมาจากแหล่งเดียวและเป็นเพียงการคาดการณ์ไม่ใช่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะยังคงต้องรอดูอีกนะคะว่าคำสัญญาจะรักษาไว้ได้อย่างไรจะนำไปปฏิบัติอย่างไรนะคะแล้วก็ผลกระทบในท้ายที่สุดจะเป็นยังไงนอกจากนี้นะคะก็ยังมีความเป็นไปได้ที่ข้อเสนอใดๆเหล่านี้จะถูกหักล้างด้วยข้อเสนออื่นๆที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับโปรแกรมแล้วก็ชดเชยความเสียหาย ทางการเงินที่อาจเกิดขึ้นนะคะ <laughs> คูเปอร์ อย่างไรก็ตามเขาบอกว่าเป็นที่ชัดเจนนะคะว่าการออมเงินเพื่อการเกษียณส่วนบุคคลแล้วก็โปรแกรมที่พนักงาน ส่งเข้าก็อย่างเช่น 401k นี่นะคะมีความสำคัญมากกว่าที่เคย การวางแผนการเกษียณเนี่ยอายุ เขาบอกว่า อย่างชาญฉลาดเนี่ยต้องรวมถึงความเป็นไปได้ที่อาจเกิดจากการตัดงบประมาณครั้งใหญ่ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะอันนี้ก็เป็น article ที่วันเอามาฝากทุกคนนะคะ 401k นะทุกคน ที่ทำงานที่วันทำอยู่จากสมัย แต่ก่อนเนี่ย <coughs> เอาง่ายๆไม่ใช่ปีก่อนหน้านี้นะคะเขายังมีอยู่ตอนนี้เขาไม่เสนอให้แล้วนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจแล้วก็ ที่ทำอยู่นะมันไม่ได้อาจจะไม่ได้กำไรนะคะ แล้วก็ขนาด insurance เนี่ยเขายังผลักภาระมาให้ พนักงานจ่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ไม่มีการเสนอ 401(k) ด้วยนะคะ วันไม่เห็นเลยปีนี้ก็เลยแบบว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่ง นะคะของรายได้เศรษฐกิจอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่มีกำไรเขาก็เลยไม่อยากจ่าย ทบกับเราอะไรประมาณนี้นะคะ 401(k) ซึ่งจริงๆปกติเขาก็มีการแบบว่า เหมือนกับ offer ให้เกือบทุกปีนะคะ แต่ปีนี้แล้วก็ปีที่แล้วนะวันไม่เห็นเลยนะคะ จริงๆวันไม่ได้ทำ 401(k) ด้วยนะทุกคน เพราะว่า เหมือนบริษัทมันหรือ ที่ทำงานที่ธุรกิจมันอาจจะ ได้กำไรน้อยลงกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เขาก็ไม่ เขาเรียก ไม่ offer ให้แล้วก็ไม่อยากจะทบให้อะไรประมาณนี้ ประกันก็เหมือนกันนะทุกคน ปีนี้วันจ่ายประกันสุขภาพเนี่ย แพงกว่าปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าบริษัทเนี่ยผลัก ภาระมาทางเราเยอะมากนะคะทุกคน ปีนี้โอ้ย ทุกอย่างแพงหมดเลยเนาะคุบเนาะทั่วโลกเลยมั้งเนี่ย แต่จริงๆก็แพงมากคุบหอมจังอะไรอ่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปมากๆนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้กับวิดีโอวันกับคูเปอร์นะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะทุกคน ยังไงก็รักษาสุขภาพแล้วก็ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เดี๋ยวเจอกันวันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคนวันจะพูดอะไรฟัง แฟนมันบอกว่า เธอเห็นประตูนั้นไหม ถ้าวันหนึ่ง you ทำคลิป แล้วมีคนเดินออกมา you จะทำยังไงไอ้เธอมาพูดอย่างนี้ได้ไง <laughs> วิ่งป่าลาบสิทุกคน ไม่หรอกบ้านมันไม่มีอะไรหรอกเนาะ โอเคค่ะทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ